อันนี้ไม่ผมไม่ได้รับรายงานส่วนนี้เพราะว่าทีมสืบเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมาเพราะว่าการออกต่างประเทศเนี่ยไปตามช่องทางปกติผ่านการลงตาเนี่ยก็มีส่วนที่ออกช่องทางที่เป็นทางชาวบ้านทางเนี่ย
อืม อืม
ของกลุ่มผิดกฎหมายมันก็มี ตอนนี้ผมยังไม่เขายังไม่แจ้งผมมาว่าถูกหรือผิดแต่เขาบอกว่าน่าจะอยู่
อืม
ฝั่งด่านทางท่าขี้เหล็ก
อืม
นะครับ
ในส่วนของพนักงานสอบสวนเองอะค่ะสอบ เบนซ์หรือว่าสินไปเรียบร้อยหรือยังคะ
ตอนนี้สอบเบนซ์เนี่ยสักช่วงบ่ายจะสอบวสิน
อ๋อแล้วเบนซ์นี่หลังจากการสอบสวนเนี่ยเขามีการขอประกันตัวหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็เรามีหมายจับนะครับแต่ว่า
อืม
เราเห็นว่าเบนซ์เนี่ยเขามามอบตัวเอง แล้วก็ให้การเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่บังคับใช้หมายจับแต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวไปฝากขัง ขอให้ศาลออกหมายขังนะครับส่วนการประกันเนี่ยเราก็ไม่คัดค้าน แต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับว่า ศาลจะให้ประกันไหมวงเงินเท่าไหร่ก็เรา ถือว่าให้ดุลพินิจของศาล
เบนซ์ให้การว่ายังไงบ้างครับเขา ให้การว่ายังไงฮะ ทาง
ไม่ไปเอาลายหลอก
นิดนึงนิดนึงครับพี่
เบนซ์เขาปฏิเสธ
ครับ
ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่า
ครับ
ในส่วนการเอาศพไปทิ้งเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ แต่เขารับว่าเขาได้ไปขายโทรศัพท์ด้วย
เหตุการณ์เป็นยังไงครับเขาได้เล่าให้ฟังไหมครับ
เขาไม่รู้ฮะเขารู้แต่ว่าเขาได้ไปร่วมในเหตุการณ์เอาโทรศัพท์ไปขาย
วันที่เท่าไหร่ครับ
ก็จำไม่ได้ในสำนวนนี่แหละนะแล้วก็มันก็เขาก็รับรองว่า ปรากฏตามภาพวงจรปิดที่เราให้เขาดูเนี่ยเขายืนยันว่าเป็นตัวเขาแล้วก็ วสิน เปรี้ยวเอิญอยู่ในตรงร้านค้าโทรศัพท์เซ็นทรัลรามอินทราตรง เนาะ
ก็
ขอตรวจสอบได้ไหมผมจะสอบผู้ต้องหา
นิดนึงครับพี่คือทางวสินได้เล่าให้เบนซ์ฟังไหมว่าทำไมถึงต้องมาขายโทรศัพท์
เขาไม่บอกเลยเขาบอกว่าไม่บอกเขาบอกว่าวสินเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าพอขึ้นไปห้างก็จะไปขาย แล้วถามว่าเปรี้ยวให้โทรศัพท์มาขายเขาบอกแค่นี้ ขายได้ 3,500
อืม แล้วเรื่องติดต่อไปทำงานที่พม่าให้เปรี้ยวกับ เอิญนะครับ
ไม่มีครับไม่มีประเด็นนี้
เขาไม่ได้พูดประเด็นนี้ครับ
เขาไม่ได้พูดประเด็นนี้
อืม
ถ้าเขาไปทำงานนู่นถ้าเขาทำมันก็ต้องไปด้วยกันอ่ะ
ครับ
จะปล่อยลอยแพเขาไปทำงานที่อุบลคนเดียว แล้วก็ย้อนกลับมาพบตำรวจเองผมก็ว่า เขาก็น่ามั่นใจในตัวเขาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องในการฆ่า ส่วนในการที่ไปขายโทรศัพท์เขาจะรู้เห็นหรือเปล่าถ้าเขาไม่รู้เห็นด้วยไม่มีก็แสดงว่าเขาขาดเจตนาในส่วนนั้นไม่เงินเขาก็ไม่ได้ส่วนแบ่งก็น่าจะขาดเจตนาส่วนนั้น
เบนซ์เข้ามามอบตัวเองเมื่อไหร่ครับ
มาประมาณวันสองวันนะที่หลังจากเราประกาศ หลังจากเรื่องหมายจับเราหลุดออกไปนั่นแหละ
ครับ
เขาก็มา
มาเลย
นะ
จะฝากขังเบสได้เมื่อไหร่คะ
วันนี้บ่ายเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยจะไปแล้วจะตามไปไหมครับ
อ๋อฝากขังเบ้นบ่ายวันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ผู้กองสมัครจะไปแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผมไปไม่ได้ผมต้องสอบมาสิน
ค่ะ
ท่านครับเบนได้บอกไหมว่าชนวนเหตุที่เปรี้ยวต้องลงมือฆ่านี้เพราะว่า
ตอนนี้ไม่มีข้อมูล
แจ้งให้ อ๋อยังไม่มีข้อมูลนะครับ
เขาไม่ให้การในส่วนนี้เขาให้การเฉพาะส่วนของเขา เนาะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ให้ประกันตัวไหมครับ
เราไม่ได้จับก็ถือว่ามอบตัวเราก็ทำบันทึกมอบตัวเรายังไม่บังคับใช้หมายจับ
แต่
แล้วก็ไปที่ศาลแล้วแต่ศาลท่านจะ
การสอบสวนเห็นว่าเบ้นให้การ
พิจารณา อันนี้คือปฏิเสธครับ
ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเหตุการณ์สอดคล้องกันไหมครับที่เขาเล่า
ตรงกับข้อมูลที่เราได้มานะตรงกัน
โอเค
ภาพจากวงจรปิดอะไรเส้นทางการเดินทางการใช้โทรศัพท์อะไรตรงกันหมด นะครับตรงเบนซ์คงไม่โกหก แต่ก็ต้องไปว่ากันในชั้นพิจารณาอีกทีหนึ่งเราจะลงตรงนี้ว่า 100% เลยไม่ได้นะครับก็ ตอนที่ศาลพิจารณาเราก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลเอาพยานหลักฐานมาว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จครับเพิ่งจะเริ่มเนาะ โอเคเนาะขออนุญาตสอบ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับครับ